เดี๋ยวแป๊บนึง ข้าพระโกลูกอ่ะ
เป็นว่าเนี่ย เป็นว่าเนี่ย
วันนี้เจ้าเปลี่ยนไป หรือว่าเจ้ามีใหม่เข้ามา
เอาลงไปข้างล่างเหรอ
ได้ไหมถ้าอย่างเงี้ย ก็อยากขอ
ไอ้เหี้ยขึ้นมายิงนอกหมองเชยเลย
ก็อยากขอ หากว่าเจ้าจะไปกับเขา มันจะได้ไหมพี่
ให้ FC ดูเพลงเพราะหรือเพลงเพี้ยนหน่อย
วันนี
รออย่างรออย่างรออย่าง
้ อะไรวะทำไมไม่เข้ากันเลย
คลิปนี้ก็คือว่าให้ FC ดูครับ
วัน
เพลงเพราะหรือเพลงเพี้ยน
เอาไอ้ยักษ์
นี้
ซ้ายเลยก็ชิดเลยซ้าย
อะไรครับ
ชิมหน่อยชิมหน่อย
อุ้ยเอาเลยพี่ขวาเลย
ซ้ายบนบ้านซ้ายบนบ้าน
เฮ้ยสักคำหน่อยเอาเกียรติ
อะไร
วันนี้เจ้าเปลี่ยนไป
เปรี้ยวเปล่า
หรือว่าเจ้ามีใหม่เข้ามา
เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยว เหลือลูกเดียวอ่ะ
ก็อยากขอ หากว่าเจ้าจะไปกับเข
เปรี้ยวเลย
ฮะ
ขาดเปรี้ยวเลย
า
เออตัดเปรี้ยวนิดหนึ่ง
ก็ขอให้เจ้าโชคดี กับคนที่เจ้าฮักเบิ
เฮ้ยไม่มีไอวอลเฮ้ยดูไอวอลไม่ดันไปดิ
ดใจ ส่วนข้อย ก็จะไปตามทางของตน
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
ต้องสับสนความรักที่บ่จริง
อุ้ยเหี้ยมันยิงเหี้ยอะไรหัวแตก
ถูกทิ้งมาแล้วตั้งหลายที ถูกแล้วพอคอย
เฮ้ยมันดึงกันหมดเลยกล้ามันดึงกันหมดแล้ว
แบ บนี้ จะเจ็บกี่ที คนคนนี้ก็ยังเหมือนเก่า
ตามเลยกล้าซ้ำกล้าซ้ำเดี๋ยวมันชุบ
ต้องเจ็บอีกกี่ครั้ง
สายมากล้าสายมา
ก็ยังอยู่ตรงนี้ ต้องเจ็บให้ซ้ำกี่ที
สายนอกบ้านอ่ะนอกบ้านอ่ะ
คนคนนี้ก็ยังเหมือนเก่าก็คอยหากเจ้าจนเบิดหัวใจ
กล้ามัน เออ
สิเป็นจังใด สิเป็นสิตายก็อยากบอกว่าคอยฮักเจ้า
พอ แค่
เออไม่ได้เสียง
จนสุดหัวใจ
อ้าวใช้ปืนลูดเฮ้ยกระสุนกระสุนกระสุน ใครใช้ปืนลูดวะ เออกลางเลยกลางเลย ชิดหลังเลยนะก้า
เจ็บ
มาแล้ว
กี่ครั้ง ก็ยังอยู่ตรงนี้ ต้องเจ็บซ้ำกี่ที คนนี้ก็ยังเหมือนเก่า
กลางเลยกลางเลย
ขอบอ
เหลือข้างบนเหลือข้างบน
ยังไม่เรียก
ก
เหลือข้างบน
ครูนะ
หากเจ้าหมดหัวใจ
ไอ้เหี้ยเปิดมา
สิเป็นจังใด สิเป็นสิตายก็อยากบอกว่าขอให้ฮักเจ้า
เข้ามาเข้ามา ดาวมันดาวมันดาว
จนสุดหัวใจ
ไอ้เหี้ยแก้คาลงมาแก้คาลงมา
สิเป็นจังใด
ร่วงร่วง
สิเป็นสิตายก็อยากบอกว่าขอให้ฮักเจ้า
ชุบได้ชุบได้มันชุบมันอยู่
จนสุดหัวใจ โอเค ก็ไม่ได้ทำคลิปนานแล้วนะทุกคนตอนเนี้ยช่วงนี้โควิดครับผมติดโควิดผมบอกเลยนะทุกคน
ไอ้เหี้ย
นี่ยังไม่เรียกไอ้ครูมาด้วยวะ
อะไรครับ
ครูยัง
ครับผมจบคลิปจบคลิป
โอเคครับก็ สำหรับเพลงนี้ก็เป็นเพลงแต่งนะ
ขวาขวาขวาชิดขวาขวา
ผมแต่งเพลงเยอะแต่งเพลงเก่งแต่ไม่มีใครชมเลยเว้ยเฮ้ยเอ้ยไม่มีใครคอมเมนต์เลย
ขวาเลยขวาเลย
ชมตัวเองดีกว่า
ชมเองก็ได้ผมเก่งนะ
ชมเองก่อน
สวัสดีครับเป่ายางครับ
จานโตครับ
หายใจเลยหายใจเลย
โอเคครับ
บาย
สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย
หายใจมีคนจอง.